เม็ดแมงลักกับ งาดำป่นนะคะ สิบห้ามิลลิลิตร นะคะ ตามด้วยกล้วยน้ำว้า จะเอาแบบไม่สุกมากนะคะ จะไม่อยากได้น้ำตาลจากกล้วยมากนักนะคะ สองลูกค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ ด้วยนมสดนะคะ แบบจืดเนาะ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ค่อยๆเติมนะคะ ส่วนผสม ถ้ามันรู้สึกว่าหนืดไปก็ค่อยเพิ่มนะคะ ของจะ สี่สิบห้ามิลลิลิตร สองแก้วเนาะ สี่สิบห้ามิลลิลิตร สองแก้ว แล้วก็ตอกไข่ใส่ คนให้เข้ากันแล้วก็ทิ้งไว้สัก สิบ นาทีนะคะ แล้วค่อยเข้าอบนะคะ อ้อ ที่สำคัญทิ้งไว้ สิบ นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาเติมผำกันนะคะ คนส่วนผสมให้เข้ากันไม่ใช้เครื่องมืออะไรเลยวันนี้นะจ๊ะ ไม่ต้องมี เครื่องตีหรืออะไรทั้งสิ้น ทำแบบง่ายๆ โฮมเมดปกติจะได้ทำได้ทุกๆวันนะคะ อะไรที่ ยุ่งยากเกินไปเราก็ทำไม่ได้ในทุกๆวันเนาะ อาหารคลีนจะได้ทานได้ทุกๆวันต้องเป็น อะไรที่ง่ายๆ สะดวก ทำง่าย ไม่ต้องง้อเตาอบ ทิ้งไว้ครบ สิบห้า นาทีแล้วเราก็เอา เอ้ย สิบ นาทีแล้วเราก็เอาผำลงนะคะ พระเอกของเรา เพิ่มโปรตีนเพิ่มโอเมก้าสาม แล้วเดี๋ยวเราก็ เทใส่ภาชนะเพื่อ อบ กับ หม้อลมร้อนได้เลย ใครมี หม้อลมร้อนหรือจะใส่ ไมโครเวฟก็ได้นะคะ แต่ว่าจะได้ไม่ มันจะไม่ได้ texture รสชาติจะเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันจะไม่ได้ความกรอบเท่า หม้ออบลมร้อนเนาะ พอใส่ภาชนะที่สามารถเข้าหม้ออบลมร้อนได้นะคะ จะเพิ่ม แอปเปิลไปสองสาม ซีกเนาะ ให้รสชาติความหวานเพิ่มนิดหน่อย แล้วก็เพิ่มสารอาหารเพิ่มนิดหน่อยนะคะ เดี๋ยวเรามา อบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สามสิบ นาทีนะคะ ไม่ต้องกลับไม่ต้องอะไรเลย เดี๋ยวมาดูกันว่าออกมาแล้วจะหน้าตาเป็นยังไงนะจ๊ะ แล้วก็ใส่หม้ออบลมร้อน ใช้อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ระยะเวลา สามสิบ เห็นหรือเปล่าเอ่ย ขออภัยในความมองไม่ชัดนะคะ อบไปเลย ระหว่างนี้เราก็ไปทำกิจกรรมรอนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมาดูว่าอบออกมาแล้วสวยงามไหมเอ่ย ระหว่างรอนะคะ เอ่อ เค้กข้าวโอ๊ตผำไข่ผำของเรานะคะ รอประมาณ สามสิบ นาที ของจอยอยากได้ texture กรอบนอกแล้วก็ข้างในยังนุ่มอยู่เนาะ แต่ถ้าใครชอบกรอบไปเลยก็เพิ่มเวลามากกว่านี้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเสร็จออกมาแล้วจะเป็นยังไงนะจ๊ะ ได้แล้วค่ะ เค้กข้าวโอ๊ตไข่ผำนะคะ ไม่ใส่น้ำมัน ไม่ใส่น้ำตาล ไม่ใส่ผงฟู ธรรมชาติเพียวๆล้วนๆเลยนะคะ ความหวานจากกล้วยและแอปเปิ้ลนะคะ ดีต่อสุขภาพมากๆเลย เหมาะจะเป็นอาหารเช้านะจ๊ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ